เขาสูงมากเลย เพื่อนๆดูนะคะสูงมากเลย ต้นสตือ นี่คือลำต้นของเขา เพื่อนๆดูนะคะนี่ดอกอะไรก็ไม่ พาเพื่อนๆมาชมนะคะชมสวน โอ้ยใบนี้สวยมากต้นนี้สวยมากเลย โอ้ย โอ้ยสวยมากเลย โอ้ย เพื่อนๆดูนะคะนี่ดอกอะไรก็ไม่ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ อุ้ยดอกสวยจัง เพื่อนๆทราบไหม คะดอกอะไรคะ สวยมากเลยค่ะ ถ้าเอาลูกด้วย ลูกฝรั่งยังเล็กอยู่นะคะ ต้นอะไรอีกเนี่ย อันนี้ต้นตะโกนะคะต้นตะโกที่เห็น ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ อุ้ยดอกสวยจัง เพื่อนๆทราบไหม นี่ต้นอะไรนะ ต้นสตือต้นสตือ มีใบต้นสตือค่ะ อันนี้ฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ออกลูกด้วยนะคะออกลูกด้วย ลูกฝรั่งยังเล็กอยู่นะคะ ต้นอะไรอีกเนี่ย ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ อุ้ยดอกสวยจัง เพื่อนๆทราบไหม โอ้ธรรมชาติมากเลย อันนี้ฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ออกลูกด้วยนะ อันนี้ฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ออกลูกด้วยนะเขาสูงมากเลย เพื่อนๆดูนะคะสูงมากเลย ต้นสตือ นี่คือลำต้นของเขา นี่ต้นอะไรนะ ต้นสตือต้นสตือ นี่ใบต้นสตือนะ ธรรมชาติมากเลย ธรรมชาติมากเลย คะดอกอะไรคะ สวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ โอ้โห ถ้าเอาลูกด้วย ลูกฝรั่งยังเล็กอยู่นะคะ ต้นอะไรอีกนะเขาสูงมากเลย เพื่อนๆดูนะคะสูงมากเลย ต้นสตือ นี่คือลำต้นของเขา ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ อุ้ยดอกสวยจัง เพื่อนๆทราบไหม โอ้สวยมากเลย โอ้ เพื่อนๆดูนะคะนี่ดอกอะไรก็ไม่นะคะเอาลูกด้วย ลูกกุหลาบยังเล็กอยู่นะคะ ต้นอะไรอีกเนี่ย คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะแล้วมาดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะนี่ดอกอะไรก็ไม่นะคะเอาลูกด้วย ลูกกุหลาบยังเล็กอยู่นะคะ ต้นอะไรอีกเนี่ย อันนี้ต้นตะโกนะคะต้นตะโกที่เห็น เพื่อนๆดูนะคะนี่ดอกอะไรก็ไม่ ต้นอะไรนะ ต้นสตรี ต้นสตรี มีใบต้นสตรี ต้นอะไรนะ ต้นสตรี ต้นสตรี มีใบต้นสตรี นี่สวยค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะชมสวน โอ้ยใบนี้สวยมากต้นนี้สวยมากเลย โอ้ย ต้นอะไรนะ ต้นสตรี ต้นสตรี มีใบต้นสตรี ตะโก พาเพื่อนๆมาชมนะคะชมสวน โอ้ยใบนี้สวยมากต้นนี้สวยมากเลย โอ้ย นะคะเอาลูกด้วย ลูกกุหลาบยังเล็กอยู่นะคะ ต้นอะไรอีกเนี่ย อันนี้ฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ออกลูกด้วยนะ โอ้โห เขาสูงมากเลย เพื่อนๆดูนะคะสูงมากเลย ต้นสตือ นี่คือลำต้นของเขา เพื่อนๆดูนะคะนี่ดอกอะไรก็ไม่นะคะเอาลูกด้วย ลูกฝรั่งยังเล็กอยู่นะคะ ต้นอะไรอีกนะคะเอาลูกด้วย ลูกฝรั่งยังเล็ก